สวัสดีครับ วันนี้มาทำเมนูปลาปิ่นแก้ว ฉู่ฉี่นะครับไม่กะทิอันนี้นะครับ เป็นปลาปิ่นแก้วสดนะครับ สดนะครับ อันนี้ก็เป็นพริกแกงนี่เป็นเครื่องเครื่อง เครื่องปรุงนะครับ เราตั้งน้ำมันแล้วนะครับ รอ รอกระเอ่อน้ำมันร้อนนะครับ เดี๋ยวอธิบายกับปลาปิ่นแก้วเนี่ย เป็นปลาทะเลจำพวกปลาเนื้ออ่อนนะครับ รสชาติ อย่างนี้นะครับสุดยอด มาเดี๋ยวเริ่ม เดี๋ยวเริ่มพิธีนะครับ น้ำมันเริ่มร้อนละเรา พริกแกงนะครับพริกแกงใส่ไป ใส่หมดเลยไม่เผ็ด รอนะครับ คนให้หอมนะครับ อันนี้ น้ำตาลมะพร้าวนะครับใส่ไป ออกหวานๆหน่อยจะอร่อย น้ำปลานะครับ ของจริงครับ รสดีนะครับ ใส่ไปหน่อย เอ้ยรสดีว่าผงชูรสนะครับ เอาละครับหอมได้ที่แล้ว น้ำนะครับ หน่อยเดียวพอไม่ต้องเยอะนะครับ สุดยอด อันนี้ ปลานะครับ โอ้ยฉุนจัดนะครับ ปลาครับเราก็ใส่ไปเลย น้ำคลุกคลิกนะครับไม่ต้องคนนะครับปล่อยไปเพราะคนเดี๋ยวจะคาว เดี๋ยวรอเดือดนิดนึงแล้วเราก็กลับปลานะครับ พอเดือดนะครับเราก็เริ่มค่อยๆกลับ ใช้กลับเอานะครับ กลับปลาอย่างเดียว เราจะไม่คนนะครับ เพราะเดี๋ยวจะเละ หากินไม่ยากนะครับเด็กทะเล อืม เป็นไงสีสันสุดๆนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ ปลาสุกแล้ว ได้ที่เราก็ ใบมะกรูดซอยนะครับเราก็ใส่ไป เพิ่มความหอมนะครับ นะครับ นี่ครับ ฉูฉี่ปลาปิ่นแก้ว ไม่ไม่กะทินะครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับขึ้นจาน โอเคครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อย สุดยอดนะครับความสวยงาม ขนมจีนแม่กิมจังนะครับ สปอนเซอร์หลัก